เผื่อจะได้ตัวอะไรดีๆบ้างนะครับ ขอสักหน่อยแล้วกัน จัดไปเลย1แสง วาร์ปมาแล้วฮะ สวัสดีครับ แล้วกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาลองสุ่มแต้มของกิจกรรมใหม่นะครับ National World นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองสุ่มแต้มดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่ากิจนี้จะได้ตัวอะไรที่ดีๆบ้างนะครับ ก็เป็นกิจกรรมใหม่นะครับ แต่เข้ามานานแล้วล่ะ ผมก็อยากจะมาลองสุ่มบ้างนะครับ อันนี้ก็เล่นกิจกรรมรายวันไปแล้ว ยังไม่เคยสุ่มแต้มมันอื่นเลยนะครับ จะเอามาสุ่มแต้มรางวัลนักเตะระดับชาตินะครับ ก็ปกติก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้วแหละไปเราไปลองดูดีกว่านะฮะ กดไปเลยนะครับ มาแล้วรอบแรกวาร์ปมาแล้วนะครับ อาเจน เซนเตอร์แบ็ก โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห มาเชลโน ตามมายืนเซนเตอร์แบ็กอีกแล้วนะ ไปเรากดกันต่อยาวๆ ไปสัก1แสงแล้วกันนะฮะ ไม่วาร์ปฮะ น่าจะเกลือนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าที่มันขึ้นให้สุ่ม5รอบนี้คือจะได้รางวัลที่ดีใช่ไหม ไปรอบที่3แล้ว จัดไปครับ1แสง ไม่วาร์ปฮะ โอ้โห ได้ตัวอะไรไม่รู้ ไปเราไปต่อ กดต่อไป รอบนี้วาร์ปครับ RB ด้วย โอ้โห ดีโรเลนโซ แน่นอนอย่างนี้ ชัดเจนครับ ดีโรเลนโซ ตามมาฮะ รอบที่5แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรดีๆบ้างนะฮะ ไป กดไปเลย รอบนี้ต้องวาร์ปอยู่แล้วล่ะ โอ้โห GK ใครวะเนี่ย อ๋อ บูนัว โอ้โห OVR น้อยเหลือเกินนะ แต้มเหลือ 460 แล้ว ไปแล้วเรากดกันต่อดีกว่านะครับ อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะเกลือสักแค่ไหนนะฮะ อ้าว วาร์ปครับ รอบนี้วาร์ป มาแล้ว CAM โอ้โห อย่าบอกว่าโอเดกาด มาการ์ด 87 ตอนนี้เขาไม่เล่นกันแล้ว โอ้โห การ์ดนี้ ไป ไปกดยาวๆครับ อันนี้ก็ไม่วาร์ป คุ้มไหมเนี่ย เอาแต้มมาสุ่มอันนี้ เอาแต้มไปกดตัวแรกชัวร์ๆ น่าจะดีกว่านะครับ ก็น่าจะชัวร์กว่านี้เนาะ โอเค เรามาทางนี้แล้วก็ต้องไปให้สุดครับ ไปฮะ1แสง จัดมา วาร์ปอีกแล้วนะครับ ST ใครวะเนี่ย อ้าวเดีย ทางนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ย ฝีเท้าสภาพร่างกายดีมากเลยนะครับแต่เท้าไม่ค่อยดีนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเอาไปลองเล่นแล้วเดีย โหพลังแฝงไม่มีเลยฮะ โอเคไป ก็ยังไม่ถูกใจอยู่เหมือนเดิม ไปต่อครับ กิจนี้ไม่ได้เรื่องเลยอย่างนี้ อ้าววาร์ปอีกแล้วนะครับLM ด้วย เวสต์แฮมใครวะ เบลลามาเหรอตัวนี้ โหไม่รู้จักเลยเนี่ยตัวนี้ โอ้โห ราคาถูกเกิน ไปรอบที่5แล้ว รอบที่5ครั้งที่2แล้วเนี่ย ขอ2แสงแล้วกัน มา รอบนี้มาชัวร์ จัดมาครับ ไม่วาร์ปด้วยโอ้โห คุ้มอะไรไหมเนี่ยผมเอาแต้มมาสุ่มอันเนี้ย ไม่น่าจะได้เรื่องนะ เอาไปกดแลกอันนี้น่าจะโอเคกว่านะแต่มันใช้แต้มแรกตั้ง100นะครับแล้วก็ตัวนักเตะด้วย คิดว่าน่าจะชัวร์กว่าที่เอาแต้มมาสุ่มอันนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็ซื้อขายไม่ได้อยู่แล้ว โอเค กิจนี้เกลือ โอ้โหกิจนี้เกลือจริงๆเลยครับ ไปเดี๋ยวเราหนีกิจนี้ไปดีกว่านะครับ ไปดูแต้มแรงดีกว่าครับแต้มแรงรอบนี้เอามาสุ่มไม่ค่อยน่าสนใจเลยนะครับ ดูดิเอามาเชลาโน่มาใช้แต้มแรงสีส้มโอ้โห ไม่น่าคุ้มนะครับเดี๋ยวลองสุ่มแต้มแรง 2,500 ดูแล้วกันนะครับเผื่อจะได้ตัวอะไรดีๆบ้างนะครับ ขอสักหน่อยแล้วกัน จัดไปเลย1แสง มาแล้วฮะ ฝรั่งเศสด้วย CF เชลซีใครวะเนี่ย เอ็นกุนกู เอ็นกูตามมาครับโอ้1.8 ล้านเองตัวนี้ กดได้5ครั้งนะฮะ ไปครับรอบที่2จัดไป ต้องวาร์ปอยู่แล้วล่ะ ฝรั่งเศสอีกแล้ว ST AC มิลานใครวะเนี่ย โอ้โหชิลู ยังอุตส่าห์ตามมานะโอ้โห7 ล้านเลยแต่ขายไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ไปครับรอบที่3สัก2แสงแล้วกัน จัดมา2แสงแล้ว ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว โอ้โห LM อีกแล้ว มาเน่ชัดเลย โอ้โห ไม่มีอะไรดีๆเลยนะ 1.5 ล้านเองอะ่ะโอ้ไม่คุ้มเลยนะครับแต้มแรง ไปครับ กดสัก5รอบแล้วกันนะ จัดไปครับ เยอรมัน cam ใครวะเนี่ยอย่าบอกว่าวิท ชาร์จเจนโอ้โหวิทตามมาครับ โอ้โห 1.5 ล้าน เหลืออีก1รอบนะครับ สัก2 แสง จัดมา เฮ้ยกิจนี้บราซิล LW ด้วย ฟูแลมใครวะเนี่ย วิลเลียมโอ้โห วิลเลียมตามมาฮะ เกินไป2 ล้าน มีชานด้วย โอ้โหไม่ได้เรื่องฮะ รู้สึกว่าไม่คุ้มเลยนะครับแต้ม 2,500 ยังมีแต้ม300อยู่นะ ต้องลองสักหน่อยแล้วล่ะโอ้โห20รอบเลยเหรอ ก็ลองสักหน่อยแล้วกันนะครับ จัดไป1 แสงที่คุ้นเคย โอ้โหไม่วาร์ปด้วย มาติฟ80,000โอ้โห เอาแต้มแรง300ไปแลกกับ 80,000เนี่ยนะ กดไป โอ้ยวาร์ปครับรอบนี้วาร์ปมาเรื่องแล้ว เยอรมัน CF โอ้โหใครวะเนี่ย ไม่รู้จักเลยตัวนี้โอ้โห เกลือเกินไปไหมเนี่ย จะร้อง เกลือเกิน ไป อ้าวรอบนี้ก็ว้าวฮะ สเปน RB ด้วย เบนฟิก้า โอ้โหเฮกเตอร์ตามมาอีกแล้วนะครับ ได้อะไรไม่ดีเลยนะครับ จะแย่นะฮะ แต้มก็เก็บยากเหลือเกิน จัดไป รอบนี้ก็ไม่วาร์ปนะครับ เอามาด้า หมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ยผมยังเหลือแต้มเพชรนี่หว่า ไปเดี๋ยวลองเอาเพชรไปแลกสักหน่อยนะครับ ลองดู 6,000 6,200 น่าจะคุ้มสุดละ ลองสุ่มหน่อยแล้วกันเห็นมีเพชรเยอะนะครับ สุ่มให้ดูนะครับว่ามันเป็นที่เกมหรือว่ามันเป็นที่ผมนะครับ ไปครับแต้มเพชร 6,250 National World วาร์ปมาแล้ว โอ้โห ชัดเลยครับ อย่างนี้ชัดเจน โอ้โห ไม่ได้อะไรจริงๆเลยเนี่ย ได้500,000หมดแล้วหมดแล้วแต้ม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาให้หมดเลยแล้วกันนะครับ เหลืออีก 3,200 นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว จัดซะเลย ไป 100,000โอ้โห ไม่วาร์ปด้วย ได้ 200,000 คุ้มกว่า 6,000 อีกเนี่ย โอ้โห คลิปนี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เกลือเต็มๆฮะ ก็ดูเอาไว้นะครับ ใครที่กำลังจะสุ่ม มีแต้มขนาดนี้ผมก็ต้องเก็บไว้เผื่อซีซั่นหน้านะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ